สวัสดีครับน้องๆทุกคนพี่คิงนะครับเสกสรรสุแดงน้อยครับปัจจุบันทำงานที่ธนาคารกรุงไทยสำนักงานเขตขอนแก่น 1 ตำแหน่งรองผู้จัดการลูกค้าสัมพันธ์นะครับพี่คิงเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผมโดยจบปริญญาตรีจากคณะสหวิทยาการสาขาการโรงแรมและการท่องเที่ยวเกียรตินิยมอันดับ1นะครับแล้วก็เป็นนักเรียนทุนของธนาคารกรุงไทยศึกษาที่ MBA ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเรานี่เองนะครับผม อย่างที่รู้นะครับว่ากยศนะครับก็จะเป็นกองทุนหนึ่งที่ให้สำหรับกู้ยืม แล้วก็หลังจากที่เราจบการศึกษาไปแล้ว 2 ปีนะครับเราก็มีหน้าที่ในการใช้ในส่วนของภาระหนี้ตรงนี้คืนนะครับ ถ้าเราอยู่ในหน่วยงานเนาะหน่วยงานเอกชนหรือหน่วยงานภาครัฐ อันนี้หน่วยงานเขาก็จะหักนำส่งให้เป็นรายเดือนนะครับส่วนถ้าใครเป็นผู้ประกอบการนะครับก็จะอาจจะจ่ายด้วยตัวเองหรือให้หักจากบัญชีเดิมที่เราเคยได้รับเงินเลยก็ได้ ทีนี้เราจะมาวางแผนกันว่าทำยังไงเราจะสามารถจ่ายเงินกู้กยศตรงนี้ได้นะครับผมโดย4 step ที่ว่าไว้ step แรกนะครับ คือการใช้เงินเดือนก้อนแรกให้คุ้มค่าที่สุดนะครับพอเราจบไปเนี่ยเราจะมีรายได้นะครับจากการทำธุรกิจแหละหรือว่าเป็นเงินเดือนนะครับวิธีที่ดีที่สุดมีอยู่2อย่างนะครับก็คือทำงบดุลส่วนตัวแล้วก็งบกำไรขาดทุนนะครับ อาจจะมองว่าเอ้ย2ตัวนี้มันคืออะไรพี่จริงๆแล้วมันง่ายมากเลยนะครับดูตัวแรกเลยก็คือในส่วนของงบดุลส่วนตัวคือจะมีสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินถ้าให้คิดง่ายๆนะครับเราก็มาดูว่า ในส่วนของที่ดินหรือบ้านหรือรถยนต์หรือแม้กระทั่งอัญมณีอย่างเช่นทองคำพวกนี้นะครับที่เรามีกรรมสิทธิ์อยู่เนี่ยเราก็เอามาไว้ในฝั่งทรัพย์สินนะครับส่วนของหนี้สินเนี่ยเราก็มาดูว่าเรามีภาระหนี้บ้านหนี้รถอะไรไหมพูดตอนนี้อาจจะดูไกลตัวแต่เดี๋ยวหลังจากที่เราจบไปอะครับเราก็จะมีความต้องการในเรื่องของสินทรัพย์พวกนี้เข้ามา งบดุลเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าสภาพคล่องเราดีขนาดไหน นะครับอย่างเช่นถ้าสินทรัพย์มีอยู่5ล้านบาทหนี้สินมีอยู่2ล้านแสดงว่าตัวนี้เรามีสภาพคล่องที่ดีนะครับคำว่าสภาพคล่องคืออะไรหมายถึงว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างเงี้ยครับสมมุติเราไม่สามารถที่จะทำอาชีพได้หรือเราไม่สามารถประกอบธุรกิจของเราได้ เราสามารถแปลงสินทรัพย์ที่มีเยอะๆของเราเนี่ยนะครับไปเป็นเงินสดเพื่อชำระหนี้ได้แล้วก็ยังเหลือเงินส่วนต่างที่จะเอาไว้สำหรับชำระหนี้ตัวอื่นแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งคืองบกำไรขาดทุนส่วนบุคคลนะครับพูดง่ายๆก็คือจะเป็นรายรับรายจ่ายซึ่งพี่มีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่ถือว่าดีมากเลยของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับหรือเซ็ตของเราเขาสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ในแอปพลิเคชันนะครับชื่อว่า Happy Money ในนั้นนะครับเขาจะให้เรากรอกข้อมูล แล้วก็แต่ละวันเนี่ยเรามีรายได้อะไรบ้าง เรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เราสามารถที่จะบันทึกได้ เราจะเห็นได้เลยครับ ระบบ AI ของ Happy Money เนี่ยจะคำนวณให้เราเลยว่าเราใช้เงินเกินตัวไปไหม เราสามารถตั้งเป้าได้ว่าเราจะใช้ในวันนี้เท่าไหร่นะครับ เป็นการควบคุมเงินของเราด้วย และที่สำคัญบางทีนะครับเราทำงานประจำเนาะหรือประกอบอาชีพเนี่ยแค่เงินทางเดียว อีกวิธีหนึ่งที่ดีที่สุดในการเพิ่มรายได้ก็คืออาจจะทำงานอดิเรกเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ ขายออนไลน์ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการรับจ็อบอื่น ๆ ที่สามารถทำให้รายได้ของเราเพิ่ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วจะต้องไม่เบียดเบียนเวลาส่วนตัวของเราด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ยจะมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาแล้ว แล้วก็ยังมีในส่วนของ งานที่เราต้องดูแลทั้งเรื่องของบุคคลด้วยนะครับ ตัวนี้ก็อยากให้น้องๆเนี่ยวางแผนให้ดี ถ้าเราจะทำมีรายได้เพิ่มก็ดูเรื่องเวลาอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าเวลาของเรามันได้หรือเปล่า อย่าลืมแบ่งเวลาในการพักผ่อนท่องเที่ยวในตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวหาเงินอย่างเดียวเก็บอย่างเดียวไม่ได้เที่ยวอันนี้ก็ไม่ได้เนาะผ่านไปนะครับในส่วนของหัวข้อแรก หัวข้อที่2นะครับ step ต่อมาก็คือการใช้สิทธิสวัสดิการที่อยู่ใกล้ตัวของเราเนี่ยให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับสิทธิสวัสดิการพี่จะยกตัวอย่างมาก็คือจะมี 3 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ ประกันสังคม ตัวที่ 2 ก็คือจะเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ Provident Fund นะครับ และสุดท้ายก็คือจะเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวเนาะ การใช้สิทธิสวัสดิการหมายถึงว่าถ้าเกิดเราเจ็บป่วยอะครับ แล้วเราไม่มีสวัสดิการพวกนี้เลย เราจะต้องเอาเงินเก็บของเรานะครับ น้องๆลองคิดดูก็ได้ครับว่า สมมุติว่าเราเก็บเงินไป 5 ปีเนาะ 5 ปีเราเก็บเงินได้ประมาณอยู่ที่ประมาณ100,000หรือ 200,000 บาทก็ตามนะครับ เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เราอาจจะป่วยด้วยทุกกรณี หรือเกิดอุบัติเหตุเราต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการรักษา ถ้าเราไม่มีสวัสดิการต่างๆเลย เราอาจจะต้องนำเงินที่เราเก็บมา 5 ปีเนี่ยครับ แทนที่เราจะเอาไปเที่ยวเอาไปซื้อสินค้าซื้อต่างๆ เราต้องกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ตัวนี้ก็คืออยากแนะนำให้ใช้สิทธิสวัสดิการอย่างเช่นประกันสังคมนะครับ อันนี้มันก็จะสามารถเบิกได้เนาะ ก็ให้ใช้ตัวนี้ไปนะครับ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือถ้าเป็นข้าราชการก็จะเป็นกบขกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ตัวนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ พี่จะยกตัวอย่างให้ฟังว่า กองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ Provident Fund เนี่ยหมายถึงว่า ทุกๆเดือนนะครับเราจะหักรายได้ของเราอย่างเช่นเงินเดือน 15,000 เนาะหัก 10% อย่างเงี้ยครับก็คือหักอยู่ที่ 1,500 บาท เข้าไว้ในกองทุน แต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือนายจ้างของเราครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทต่างๆ เขาจะสมทบให้เราอีก 1,500 บาทก็คือ 10% จะมีที่ไหนครับที่เราฝากเงินวันนี้เลย 1,500 แล้วได้ดอกเบี้ย 1,500 อันนี้เราพูดให้เห็นภาพเนาะ ก็คือ Provident Fund นี่แหละที่เป็นตัวที่เห็นชัดเลยนะครับ คือเราฝาก 1,500 นะครับหักเงินเรา 1,500 แล้วก็นายจ้างสมทบอีก 1,500 เป็น 3,000 บาท แล้วไม่พอนะครับเขายังเอาเงินในกองทุน 3,000 ของเราเนี่ยไปลงทุนต่อนะครับ ก็จะได้ผลตอบแทนเนี่ยกลับมา นอกจากเงิน 3,000 แล้วก็ยังได้ดอกผลอีก รวมแล้วอาจจะเป็น 3,500 หรือ 3 หรือ 4,000 ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเงินเก็บที่ดี เพียงแค่ว่าในส่วนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเราจะไม่สามารถเอาออกมาใช้ได้ในทันทีนะครับ จะต้องเกษียณหรือ Early ออกไปก่อนเราถึงจะใช้ได้ แต่ก็เป็นการวางแผนในอนาคตในส่วนของการเกษียณนะครับ ทีนี้ตัวสุดท้ายของหัวข้อที่ 2 ก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ ก็จะมีในส่วนของเงินฝากที่มีดอกเบี้ยสูงนะครับ ถ้าเราอยู่ในหน่วยงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะครับ แล้วมีสหกรณ์หรือว่ามีแม้กระทั่งเกษตรกรนะครับ เขาก็จะมีในส่วนของสหกรณ์เพื่อการเกษตรตัวนี้ ดอกเบี้ยเงินฝากก็ค่อนข้างที่จะสูง หรือบางที่อาจจะมีการออกพันธบัตรอะไรต่างๆ สลากต่างๆออกมา ตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการลงทุนที่จะให้เกิดดอกเกิดผลด้วยเหมือนกัน และที่สำคัญนะครับในส่วนของสหกรณ์เนี่ยก็มีเงินกู้ที่ดอกเบี้ยต่ำนะครับ บางท่านอาจจะต้องกู้มาเพื่อทำบ้านนะครับ เพื่อการเกษตรเพื่อลงทุนในธุรกิจนะครับ หรือใช้เพื่อการศึกษาของบุตรในอนาคต ตัวนี้ในส่วนของสหกรณ์เองเนี่ยก็จะมีในส่วนของอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างที่จะถูกนะครับ แล้วก็ของสถาบันการเงินก็ให้เลือกดูได้นะครับ เพราะว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยสถาบันการเงินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ อัตราดอกเบี้ยก็มีการเฉลี่ยกันไปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะต่ำด้วยเหมือนกัน หัวข้อที่3นะครับก็คือการใช้เงินให้ถูกทางด้วยการวางแผนด้านภาษีประกันและภาษีนะครับ ตัวนี้น้องอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่มันคืออะไรเหรอภาษีนะครับ หลักเกณฑ์ง่ายๆนะครับของการยื่นภาษีก็คือ ผู้มีเงินได้อย่างเรานะครับ ถ้ามีรายได้เกิน 120,000 บาทขึ้นไปต่อปี จะต้อง เข้าสู่ระบบของภาษี ถึงแม้จะยังไม่ได้เสียภาษีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิน 120,000 บาทขึ้นไป ก็จะต้องยื่นภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมายเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดเราเกิน 120,000 บาทล่ะ เราอาจจะต้องมีการหักภาษีณที่จ่ายนะครับ ภาษีก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้เราวางแผนเรื่องของการที่ทำยังไงเราจะจ่ายภาษีให้น้อยลง ไม่ใช่เป็นการหนีภาษีนะครับ หรือเลี่ยงภาษี แต่เป็นการบริหารภาษีอย่างชาญฉลาดก็คือจ่ายภาษีให้ถูกลง หรือบางท่านอาจจะไม่ได้เสียภาษีเลยนะครับทำยังไงบ้างล่ะ ก็คือจะมีในส่วนของรูปแบบของการซื้อประกันชีวิตนะครับ ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ ประกันชีวิตแบบบำนาญ ที่แนะนำก็คือว่าพอหลังจากที่เราจบไปอะครับ หลังจากจบไปเนาะ อายุเราก็จะอยู่แค่ประมาณ 23 24 25 กำลังจะบอกน้องๆว่าถ้าเราอายุน้อยๆนะครับ แล้วทำประกันเนี่ย ทุนประกันมันจะสูง แต่ว่าเราจะจ่ายเบี้ยที่ต่ำยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะครับ ก็คือสมมุติว่าทุนประกัน คำว่าทุนประกันคือหมายถึง ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตนะครับ ด้วยทุกกรณีหรือทุพพลภาพเนี่ย ประกันเขาจะจ่ายทุนตัวนี้ให้เรา ยกตัวอย่างเช่น บุคคล2คนนะครับ เพศชายแล้วกันเนาะ คนแรกอายุ 25 ปี อีกคนหนึ่งอายุ 35 ปีอย่างเงี้ยครับ ในทุนประกัน 1 ล้านเท่ากันนะครับ คนที่อายุ 25 อาจจะจ่ายเบี้ยประกันอยู่แค่ 20,000 บาทต่อปีนะครับ ส่วนคนที่อายุ 35 ก็ทุนประกัน 1 ล้านบาทเหมือนกัน อาจจะจ่ายเบี้ยอยู่ที่ 40,000 หรือ 50,000 บาท น้องๆจะเห็นแล้วนะครับว่าเฮ้ยเราทำก่อนนะครับ เราก็จะได้ประโยชน์มากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนที่พี่บอกนะครับ เราก็จะต้องดูในส่วนของศักยภาพในการจ่ายของเราด้วยว่าเราสามารถจ่ายได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ใช่เราอยากจะออม เราอยากจะลงทุน เราอยากจะซื้อประกัน หรืออยากจะบริจาคต่างๆ แต่ทีเนี้ยถ้ามันเกินตัวมันจะทำให้เราขาดสภาพคล่องได้นะครับ ก็ให้ดูตัวนี้ไว้ด้วยเนาะ นอกจากในส่วนของการประกันแล้วนะครับ ในการบริจาคนะครับ บริจาคให้กับโรงเรียน วัดนะครับ โรงพยาบาล หรือมูลนิธิต่างๆ ก็สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ด้วยเหมือนกัน บิดามารดาที่อายุ 60 ปีขึ้นไป ตัวนี้ก็ ลดหย่อนภาษีได้นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยบ้านเป็นต้น ส่วนรายละเอียดเรื่องภาษีเนี่ย น้องๆก็สามารถไปศึกษาได้ในเว็บไซต์นะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลยนะครับ ว่าการลดหย่อนภาษีจะมีหลายๆเพจหลายๆเว็บไซต์เลยที่จะแนะนำในตัวนี้ อันนี้พี่จะพูดในส่วนของคร่าวๆนะครับ และสุดท้ายนะครับในส่วนของ step ที่ 4 ก็คือการใช้เงินทำงานความมั่งคั่งจะทวีคูณ วันนี้แหละครับที่เรามาคุยกันตั้งแต่เราเริ่มวางแผนทางการเงินเริ่มต้นใช่ไหมครับตั้งแต่ step ที่ 1 ทำงบรายรับรายจ่ายนะครับดูว่าสินทรัพย์ของเรามีมากกว่าหนี้สินไหมนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของใช้สวัสดิการอย่างชาญฉลาด พยายามใช้เงินตัวเองในการจ่ายเนี่ยให้น้อยที่สุด แต่ใช้สวัสดิการของหน่วยงานให้เยอะๆนะครับแล้วก็มาต่อด้วยการวางแผนภาษีนะครับสุดท้ายจะมาจบอยู่ที่อ้าวแล้วเงินที่เหลือล่ะเราก็จะมาลงทุนนะครับการลงทุนพี่จะแบ่งออกเป็น2ตัวนะครับตัวแรกเลยก็คือเป็นการลงทุนเพื่อการศึกษาน้องๆอาจจะบอกว่าอ้าวลงทุนเพื่อการศึกษายังไงเหรอพี่ก็เหมือนกับที่เราได้กองทุนกยศไปนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่มั่นคงและยั่งยืนนะครับเนื่องจากว่าการศึกษาเนี่ยจะอยู่ติดตัวเราไปตลอดแต่ที่พี่มาพูดวันนี้ก็คือการที่เราจบปริญญาตรีออกไปแล้วเราไปทำงานนะครับเราอาจจะ มีเงินส่วนหนึ่งแหละมาใช้ในการเรียนต่อปริญญาโทหรือปริญญาเอกนะครับหรือสมัยนี้นะครับเขาก็จะมีทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยวิทยาลัยต่างๆหรือแม้กระทั่งทุนของหน่วยงานอย่างเช่นของพี่คิงเองนะครับก็เป็นนักเรียนทุนของธนาคารกรุงไทยเนาะธนาคารก็จะส่งพี่มาเรียนที่ MBA ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นหลังจากเราจบไปนะครับเราก็ไปพัฒนาองค์กรของเราในด้านที่เราถนัดนะครับอย่างนี้เป็นต้น เราถามว่าการศึกษาสมมุติว่าลงทุนไปแล้วเราได้ยังไงบ้างยกตัวอย่างเช่นในส่วนของรัฐราชการรัฐวิสาหกิจนะครับหรือแม้กระทั่งของเอกชนเนี่ยบางหน่วยงานถ้าเรามีวุฒิปริญญาตรีเราอาจจะได้เงินเดือนประมาณนี้แต่พอเรามาเรียนจบแล้วเราได้ปริญญาโทหรือปริญญาเอกอะครับเราก็จะมีการเพิ่มขึ้นของเงินเดือนฐานเงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้น เห็นไหมครับว่าตัวนี้ก็เป็นการวางแผนทางด้านการเงินด้วยเหมือนกันที่จะเป็นการเพิ่มเงินให้เร็วขึ้นกว่าที่เราจะรอไปทีละปีเนาะอีกส่วนหนึ่งก็คือการเติบโตในสายงานหรือ career path นะครับบางท่านจบปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยก็จะได้ขยับตำแหน่งขึ้น จากเจ้าหน้าที่ก็เป็นเจ้าหน้าที่อาวุโส เจ้าหน้าที่อาวุโสก็ไปเป็นผู้ช่วยเป็นรองผู้จัดการได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการวางแผนอีกด้านหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือการนำเงินมาลงทุนนะครับ ลงทุนมีอะไรบ้างพี่ ลงทุนก็จะมีในส่วนของตลาดเงินและตลาดทุนนะครับ ถ้าพูดไปมันอาจจะกว้างๆเนาะ แต่พี่จะแนะนำว่าการที่เราจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับ มันจะเปรียบเหมือนกับเราไปซื้อส้มแล้วกันเนาะ อย่างเช่นยกตัวอย่างของพี่แล้วกัน พี่เงินเดือน 15,000นะครับ วันนี้ถ้าพี่อยากกินส้ม พี่ก็แค่เอาเงินไปซื้อส้มใช่ไหมครับ 15,000ก็จะได้ส้มมาทานแหละ โอเค พอทานเสร็จแล้วส้มก็หมด ก็จบแล้วนะครับ เดือนหน้ามาพี่ก็ต้องเอาเงิน 15,000ของพี่ไปซื้อกินใหม่ อย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้ว การให้เงินทำงานหมายถึงการที่เราเอาเงิน 15,000เนี่ยไปซื้อต้นส้มนะครับ เปลี่ยนกัน เมื่อกี้คือซื้อผลมากินเลยก็ง่ายดี แต่อีกวิธีหนึ่งคือไปซื้อต้นส้มหรือต้นอะไรก็ตามนะครับมา แล้วเราก็เอามาปลูก พอเราเอามาปลูกอะครับ ต้นส้มหรือต้นผลไม้หรือผักอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ มันก็จะออกดอกออกผลใช่ไหมล่ะครับ มีดอกมีผลให้กิน อาจจะกินทุกปีหรือกินทั้งปี ที่เปรียบเทียบอย่างนี้กำลังจะให้เห็นว่านี่แหละครับคือการลงทุนเงินต่อเงินนะครับ เอาเงินที่เราได้รับแทนที่เราจะเอาไปใช้จ่ายเลย แล้วก็จบ เราก็เอาไปลงทุน แล้วก็ค่อยเอาดอกเอาผลนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เนาะ ตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีการวางแผนที่ดี สุดท้ายแล้วพอถึงตรงที่เราต้องจ่ายกยศ.กลับมาที่การชำระหนี้กยศ.นะครับ เราก็จะสามารถจ่ายได้นะครับ หรือแม้กระทั่งหน่วยงานหักนำส่งเนี่ย ก็จะสามารถหักนำส่งได้ตามปกติ กำลังจะบอกน้องๆว่าถ้าเราออมก่อนเราก็จะรวยกว่านะครับ แค่เปลี่ยนจากค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายเนี่ยมาเป็นเงินลงทุน มันก็จะทำให้เราเนี่ย มีเงินเก็บในหลักแสนและหลักล้านได้อย่างรวดเร็วนะครับ ขึ้นอยู่กับเราเนี่ยมีการวางแผน ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับที่กำลังจะจบไปเนาะ นอกจากวันนี้ได้มาฟังเคล็ดลับดีๆ 4 สเต็ปของพี่แล้วนะครับอาจจะศึกษาเพิ่มเติม เพราะว่ากว่าที่พี่จะมาทำงานณจุดนี้ แล้วก็เรามีเงินเก็บได้ประมาณนึงแล้ว แล้วเราก็ไปลงทุนรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยครับ โอ้ผ่านทุกอย่างมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ขาดทุนบ้าง ได้กำไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จนมาตกผลึกว่าส่วนตัวแล้วเราชอบการลงทุนแบบไหนเนี่ย มันต้องผ่านประสบการณ์ที่มีมาก่อน บางคนอาจจะชักชวนให้ไปทำแบบนั้นแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วอะครับ มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเราเป็นเริ่มต้น น้องๆที่เรียนอยู่บางคนอาจจะเคยลงทุนมาแล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันเข้าถึงง่ายเนาะสมัยนี้เป็นโลกของดิจิตอลแต่ถ้าใครยังไม่ได้เคยนะครับ ก็ลองออมก่อนคำว่าออมอะครับไม่จำเป็นว่าต้องออมเป็นหลักเยอะนะครับ เพียงแค่เงินเดือนเราเท่าไหร่ หรือเราเป็นเจ้าของธุรกิจเท่าไหร่ เราลองหักมาเก็บไว้สัก 10%แล้วไอ้ 10%เราก็ไปดูว่าเราตรงไหนที่เราเหมาะ จะเอาไปไว้ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไหม หรือว่าจะเอาไว้ในหุ้นกู้ หรือว่าจะลงทุนในหุ้นคริปโตเคอเรนซีก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ Forex ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่มีความเสี่ยงสูง ตัวนี้ก็ฝากน้องๆช่วยศึกษาให้ละเอียดก่อนการลงทุนนะครับ เพื่ออนาคตของเราจะได้สดใสแล้วก็มีเงินใช้ไปตลอดนะครับผม